สวัสดีครับ น้องหนุนรายงานตัวนะครับ น้องหนุนกินนมไปแล้วสามออนนะครับ เลอแล้วนะครับ เป็นนมคุณแม่หนึ่งออนนะครับ นมผงสองออนนะครับ เพราะนมคุณแม่ไม่พอให้น้องหนุนกินนะครับ ช่วงนี้ต้องเอานมผงเสริมให้น้องหนุนนะครับ เดี๋ยวน้องหนุนจะไม่แข็งแรงนะครับ น้องหนุนกำลังจะหลับนะครับ คุณพ่อคุณแม่ฝึกน้องหนุนให้นอนบนที่นอนนะครับ ไม่อยากให้หลับบนแขนนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าหลับบนแขนเดี๋ยวจะติดนะครับ ก็เริ่มตาปือแล้วนะครับ หนุนอาจจะต้องไปแล้วนะครับ ลุงลุงป้าป้านะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ รักหนุนน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ สวัสดีครับ โอ้ส่งเสียงด้วยลูกอ่ะ ทักคุณลุงคุณป้าเขาลูกอ่า อ่า บ๊ายบายครับ